มันก็นอนบ่หูเมียตัววัน <laughs> แวะมาให้กำลังใจจ้าเดี๋ยวมื้อเนาะ ก็เข้ามาทักทายกันในห้องในการไลฟ์สด ในการลงคลิปมามีปฏิสัมพันธ์ ถ้าเจ้ากลับลงระยองบ่เห็นเลยดิ มันก็เห็นเนี่ยล่ะ แม่งวนก็สิลงไปนึ่งข้าวเด้อบัดนี้ เจ็ดโมงแล้ว เป็นเพื่อนนำกันเนาะ มีเพื่อนหลายทาง ทางไลฟ์สด ทางลงคลิป หนาวบ่น้อคุณแม่ขวัญ มันเจ้าหนาวบ่ <coughs> คนรุ่นเก่าแต่หาสมุนไพรมาปลูกไว้รอบรอบบ้านรอบเฮียนเจ้าของเด้ อืม สมุนไพรมีไว้รอบ ถ้าเจ้ากลับลงระยองบ่เห็นเลยดิ มันก็เห็นเนี่ยล่ะ ค่ะพะนะคุณแม่โฮมละว่า ยินดีที่ได้รู้จัก คุณพิกุล น้ำมักอย่างน้ออาหาร อาหารอีสานก็กินได้เบิดแล้วเนาะ คนอีสานจะไปกินไปกินข้าวนำคุณแม่พิกุลเด้อ อยู่ดีสำบายอยู่บ่น้อคุณแม่ขวัญใจพงแพทย์ เป็น คุณแม่พิกุลกับสวัสดีคุณแม่ติ๋มจ้า <coughs> คุณแม่ติ๋มสวัสดีคุณแม่พิกุลนะเด้อจ้าบริการตัวเองเอาตามสบายใจเลย ตามใจชอบมีทุกอย่างให้เรียก มีทุกที่มาเปิดดวงตาให้ ขอบคุณมากมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆท่าน แหงวนจ้าอ๋อง่าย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 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกำลังเสียบน้ำร้อน <laughs> กำลังเสียบน้ำร้อนเลย คุณแม่แสงทอง หมอหมอโบราณในโตเจ้าของ เรียนหมอนวดแล้วก็ หายาสมุนไพรมาปลูก เดี๋ยวเพื่อนๆในห้องทุกคน บางคนมันก็จะกลับแล้วเนาะบางคนก็ยังบ่ทัน ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนในห้องเนาะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อ เฮงๆปังๆเด้อ เฮงๆปังๆในการลงคลิป เพิ่นดันคลิปเฮาไปใส่เนาะ บ่เห็นกันบ่เจอกัน ไม่เจอกันเลยเพิ่งมาเจอกันมื้อนี้ล่ะนะคุณแม่พิกุลมีทุกอย่างจ้า มีทุกอย่างบริต้องการน้ำหยัง เสิร์ฟเอาเอง เสิร์ฟเองส่งเองมักขมมักหวานก็ตามใจชอบ ขอหนึ่งชิ้น มีทุกอย่าง คุณแม่พิกุล ข้าวเหนียว นี่มีข้าวเหนียว วันนี้ไปทำงาน เหมามือ เหมาจนค่ำ ยันว่าแล้วนะ ตอบกันมาอยู่อำเภอแวงหน่อยอำเภอเดียวกัน อยู่ใกล้ๆกันแต่คนละบ้าน คนละฝากบ้าน สั่งแล้วได้ ใส่ไปเอาออกบุญออกงานเนาะ แกงผักขี้เหล็ก ได้คั่วเงินบนอากาศไปเนาะคุณแม่ เอาเอง เสิร์ฟเองส่งเองมักขมมักหวานก็ตามใจชอบ ขอหนึ่งชิ้นสวัสดีจ้าคุณแม่นวลจันทร์สวัสดีจ้าคุณแม่พิกุล สวัสดีจ้าข้าวจี <laughs> ตึกหักคะแนน ย้อนข้าวจีนี่แหละ พี่น้องจ้า หนึ่งวันปลาต้มไก่ ผู้ใดมักยัง มักยังมีเบิด กาแฟขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยจ้า อืมอ่ากาแฟจ้ากาแฟ กำลังเสียบน้ำมัน นี่ก็ยังไม่ได้กินจ้า อยู่ปสอง จะขึ้นปสามย้ำได้ก็สอบตก เก็บผักโหระพาไปใส่ต้มปลาเนาะตัดข้าว หอมได้แซ่บเลยต้มโหระพานม กาแฟขนมปังแตงโมหาย หายพะนะ หายเกลี้ยงเลยมันกินดีเนาะมันแซ่บเนาะ ไปรดน้ำผักเก็บผักส่งพ่อค้า มื้อนี้ก็จะได้เก็บผักสลัดกับผักโหระพา ผ่านไป บ่หนาวจ้าพะนะเอาทุกทีกลับมาบ้านเพิ่น หักคะแนน คุณแม่คำผ้าเราสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนในห้อง สวัสดีกันจ้า จ้าคุณแม่ติ๋มมาแล้วจ้าคุณแม่ติ๋ม สวัสดีจ้าคุณแม่ติ๋ม แม่พิกุล คุณแม่โฮมสวัสดีเอาคุณแม่พิกุลเนาะนี่สายตาแม่งวนบ่ดีอันพิง <laughs> คุณแม่แสงทองจ้า จะดื่มน้ำอะไรเอ่ย คุณแม่โฮมแล้วว่าสิมามากินข้าวน้ำยินดีต้อนรับเราเด้อ ต้มไก่ไว้รอเรา แล้วอยากจ้าคุณแม่ติ๋มมาแล้วจ้าคุณแม่ติ๋ม สวัสดีจ้าคุณแม่ติ๋ม ยังวันขึ้นหกโมงอันสิบนาทีเนาะ สิเลทให้เพิ่นให้ครบหกหนึ่งชั่วโมง โอเคนะ โอเคอยู่ บางครั้งบางบางครั้งบางมื้อกะ เป็นชั่วโมงกะบ่มีเพื่อนกับ คนละแก้วแตงโมก็อร่อยดีขนมปัง กินอิ่มท้องแล้วก็ไปทำงานเด้อพี่น้อง ตื่นสาย <laughs> เพราะอย่างเพราะว่า พักผ่อนมาเพียงพอเลย ใส่ต้ม ต้มไก่ต้มปลา ประเภทต้มยำยำเนี่ย เสียโหระพาใส่ สวัสดีจ้าพี่หงวนจ้า อืมขอตัวละเด้อวันนี้คุณแม่หวันขอตัวแล้วอืมขอตัวก่อนเด้อที่มาเปิดดวงตาให้ ขอบคุณมากมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆท่าน แม่หงวน เป็นห่วง เป็นห่วงพี่น้องทุกคนเดินเวลาเดินทางกลับบ้านก็ ไปหมอคลายเส้น หมอนวด หมอนวดแล้วก็หมอสมุนไพร น้ำใบตูมก็มีประโยชน์ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พี่น้องจ้า มี สิมัวจักน้อยดอก เราสิลงบ้านไปหนึ่งเขา หนึ่งบะบุ้งไปเก็บผักก่อน ตอบกันมาอยู่อำเภอแว้งหน่อยอำเภอเดียวกัน อยู่ใกล้ๆกันแต่คนละบ้าน คนละฝากบ้าน รับคำแนะนำ สวัสดีจ้า วันเดียวคุณแม่วัน คุณแม่งวนขึ้นคือแม่พิกุลเนี่ย เราอยู่อันว่านะ มื้อนี้แมงวันตื่นสาย มาส่งกำลังใจจ้า บอกหมู่วันละตีห้า เขาไปหาคุณแม่อยู่เด้ ก็บ่ใครเห็น จักเป็น เอ ไอ เพิ่นดันไปไสเนาะ หนาวเด้อ บ้านแมงวันหนาวหนาว <coughs> ส่งกาแฟจักแก้วก่อนเอาเข้มๆเด้อสิส่งเข้มๆให้ขอบคุณค่ะคุณแม่คำพาแล้วว่ะ <laughs> อร่อยบ่อร่อยบ่ คุณโฮม สวัสดีจ้า คุณโฮมมาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับจ้า คุณโฮมจ้า ขึ้นไล่บ่ตรงเวลาดอก ขอฮอดหกโมงฮอดเจ็ดโมง เพราะว่านอนตื่นสาย คุณแม่ลำดวน สวัสดีจ้า อรุณสวัสดิ์ สายแล้วล่ะเนาะ เจ็ดโมงเราสิอรุณสวัสดิ์ได้ <laughs> คุณบ่ตื่นสวยคือเจ้าของ ตอบกลับความคิดเห็นเนาะ เอ ไอ มันก็จะได้มองว่าเราทำงาน ร่วมมือกัน สวัสดีทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อในหน้าที่การซื้อเด้ มีอีหลีเด้บักนาว มีพอได้กิน มีพอได้กิน ชาเย็นนมเย็น ข้อยตื่นสายก็ได้งานหน่อย